สวัสดีครับทุกคนวันนี้สอนเรื่อง laws of life นะครับอีกวันนี้จะสอนเรื่องของ how to วิธีการอยู่ในโลกนี้อย่างฉลาดนะครับในยุคนี้เป็นยุคที่เปลี่ยนเร็วมาก ผมอยากจะสอนจากหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า 48 Laws of Power 48 กฎแห่งอำนาจหรืออิทธิพลนะครับมีปัญญาแบบหนึ่งที่เราจะต้องรู้ด้วยในการอยู่บนโลกนี้นะครับส่วนใหญ่ผมจะสอนเรื่องจิตวิญญาณอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราอยู่บนโลกนี้เราจะต้องเป็นคนที่อยู่แบบฉลาด เราไม่ใช่อยู่แบบคนซื่อๆถูกหลอกหรือว่าไม่เข้าใจโลกนะครับมีอันนึงที่ผมชอบมากเลยกฎข้อที่ 25 recreate yourself recreate yourself ผู้ที่เป็นคนที่มีอิทธิพลต่อโลกเป็นคนที่มีผลน่ะมีผลกระทบต่อโลกเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะคุณจะต้องสามารถ create ตัวเองใหม่ได้ตลอดคือสร้างตัวเองใหม่ได้ตลอดหมายความว่าแน่นอนยุคทุกยุคมันจะเปลี่ยนไปยิ่งเราอยู่ในยุคนี้โลกมันเปลี่ยนตลอดเปลี่ยนเร็วมากแล้วผมเห็น danger หรืออันตรายบางอย่างคนส่วนใหญ่ไม่ชอบเปลี่ยนบางคนอายุ30 40 50 60บอกว่าฉันคงเปลี่ยนไม่ได้แล้วฉันขอรอไปเรื่อยๆแต่ยิ่งรอนะคุณจะยิ่งช้าไปกว่าโลกเพราะโลกมันเปลี่ยนโลกมันจะหนีเข้าไปทิ้งเข้าไปนะครับแต่ว่าอยากจะให้คุณเนี่ยใช้ชีวิตแบบมีชีวิตชีวาแบบผมทำตัวให้เป็นตัวอย่างให้พวกคุณเห็นเพราะว่าโลกเก่าของผมมันคือโลกของการเป็น conductor ซึ่งมันก็ดูยิ่งใหญ่มันดูแบบมันก็สอนอะไรผมหลายหลายอย่างนะครับในการเป็นผู้นำคนในการที่จะสามารถที่จะมีวินัยที่จะสร้างสิ่งที่ฉันต้องการได้ทำสร้างตัวเองให้มีทักษะในเรื่องยากๆเป็นในระดับโลกได้นะครับเหมือนคนที่ไปชนะโอลิมปิกมาอะไรเงี้ยแต่ว่ามัน train ผมหลายอย่างด้วยทำให้ผมเป็นคนที่เป็นคนมีคุณภาพขึ้นมาสร้างคุณสมบัติหลายอย่างขึ้นมาแต่พอโลกมันเปลี่ยนปั๊บเนี่ยมันหาเรียกว่าเป็นอาชีพที่ไม่ค่อยมีผลกระทบต่อโลกนี้แล้วก็ผลกระทบแล้วเหมือนก็ทั้งอุตสาหกรรมหายไปหมดแล้วพูดง่ายๆผมก็อยู่ในตำแหน่งที่ว่าจะต้อง recreate หรือสร้างตัวเองใหม่ใช่ไหมแล้วคุณหลายคนอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้แล้วทุกคนในจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าทุกคนในโลกต้องสร้างตัวเองใหม่ ไม่ช่วงใดก็ช่วงหนึ่งหรือว่าธุรกิจคุณตอนนี้ยังขายได้อยู่หรือว่าของยังขายได้อยู่หรืองานคุณตอนนี้ยังไปได้อยู่สักวันหนึ่งมันอาจจะมีมัน slow มันช้าลงคุณอาจจะต้องหาอะไรใหม่ๆหรือคุณเบื่อมันเอง recreate yourself อ่ะหมายความว่าอะไรอ่านกฎให้ฟัง do not accept the roles that society foists upon you อย่าไปยอมรับ บทบาทที่สังคมมันยัดใส่มาให้คุณ แค่คำนี้คำเดียวคุณก็รู้ว่ามันว่าอะไรแปลว่าอะไร Recreate yourself by forging a new identity. สร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ โดยใส่ฉายาบทบาทอันใหม่ให้ตัวเองเลยโคตรชอบเลยเนี่ย คุณเห็นไหมผมแต่ก่อนเป็น conductor คนก็มองผมเป็น conductor เป็นนักดนตรี ผมก็บอกเนี่ยฉันคืออาจารย์ของอาจารย์ society สังคมมองผมเป็นแบบไหน ไม่สนใจตอนนี้ผมจะเปลี่ยนอ่ะผมจะสร้างตัวเองใหม่ อาจารย์ของอาจารย์ พวกคุณจำไว้นะ อาจารย์ของอาจารย์ ผมพูดตลอดอาจารย์ของอาจารย์ พวกคุณจำไว้นะ นี่ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างละ One that commands attention and never bores the audience. สร้าง identity คือสร้างตัวตนอันใหม่ที่ commands attention เรียกว่าสั่งความสนใจได้เลย และ never bores an audience และไม่เคยทำให้ผู้คนเนี้ยเบื่อเด็ดขาด ไม่เคยทำให้เบื่อ ผมหาอะไรใหม่ๆ มาเสนอเสมอ ถ้าคุณดูไลฟ์ของผม คุณจะได้หัวเราะ คุณจะได้มีอะไรใหม่ๆ คุณจะได้เห็นร่างกายใหม่ๆของผมก็ปั้นหุ่นอันใหม่ขึ้นมา แต่งตัวแบบใหม่ขึ้นมา หาวิธีการใหม่ๆ มันจะมีอะไรใหม่ๆเสมอ นี่คือ ผมอยากให้คุณทำเพราะว่าสมัยนี้มันเป็นอะไรที่ ทุกคนเบื่อง่ายหมด เพราะมีอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นคุณหามุกใหม่ๆออกมาได้นะครับ Be the master of your own image rather than letting others define it for you. จงเป็นเจ้านายของภาพลักษณ์ตัวเอง ภาพพจน์ตัวเอง แทนที่จะไปให้คนอื่นเนี่ยมันมานิยามตัวคุณ อันนี้ไม่โอเคนะ เวลาใครมานิยามตัวคุณอย่ายอมเด็ดขาด ผมเคยผ่านมาตรงนั้นมา ตอนเป็น conductor เดี๋ยวคนนั้นมันพูดแบบนี้ว่าบัณฑิตเป็นอย่างง้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างง้นเป็นอย่างนี้ รำคาญ พอตอนนี้เรามีสื่อเอง ตอนนั้นเราไม่มีไงเรามีปากเดียวไงคุณเข้าใจป่ะ ตอนแต่ก่อน เราถ้าเกิดเรามีผมเป็น conductor ก็มีแค่ปากเดียวนักดนตรีแม่งมี100ปากเขาจะพูดอะไรกับผมมันพูดจริงไม่จริงมันนินทาอะไรผม ไม่รู้ แต่ตอนนี้ผมมีสื่อเอง Facebook มี YouTube มีโซเชียลมีเดีย ตอนนี้ผมมีปากของผมเอง มีสื่อของผมเอง คุณก็ทำได้ อย่าไปยอมให้ใครมาพูดอะไรเกี่ยวกับคุณที่มันไม่จริง คุณสามารถที่จะเผยแพร่ ตัวตนของคุณ ออกให้โลกเห็นได้ จงทำแบบนั้นคุณจงเป็นคนที่สร้างแบรนด์ให้ตัวตนคุณ สิ่งนี้นะผมอยากจะให้ทุกคนที่ฟังอยู่ทำถ้าคุณลงมาคอร์สนี้เนี่ยแปลว่าคุณคือคนที่มี potential มีศักยภาพที่จะเป็น ผู้นำของสังคม เป็นคนที่มีผลกระทบต่อสังคม คุณเป็นคนจะสำเร็จอ่ะพูดง่ายๆแล้ววิธีการสำเร็จถ้าคุณอยากจะเผยแพร่แสงสว่างอิทธิพลกระจายอิทธิพลของคุณให้ไปเป็นทางดี คุณจะต้องมีแบรนด์ ตัวคุณจะต้องมี identity หรือมีตัวตนอะไรที่ มันชัดเจนกับโลกนี้ อย่างแรกเลยคิดฉายาให้ตัวเองว่าคุณคือใคร นิยามตัวเองให้คนมันสั้นๆอ่ะ อธิบายตัวเองให้ชัดเจนอ่ะยกตัวอย่างเช่น อย่างผมเนี่ย ถ้าผมจะไปนั่งอธิบายอะไรเยอะๆว่าบัณฑิตคือใครเป็นพารากราฟเดี๋ยวนี้ไม่มีคนฟังละคำเดียวก็พอแล้วบัณฑิต อึ้งรังสีเป็นใครอาจารย์ของอาจารย์แค่นี้พอไม่ต้องคิดมากฉายาของผมมีอันเดียวจบนะครับ ผมอยากจะให้คุณมีฉายาตั้งฉายาให้ตัวเองแล้ว live it แล้วใช้ชีวิตแบบนั้นทุกวันมันก็เปลี่ยนกันได้ทีหลังคุณเบื่อมันหรืออะไรก็ได้เปลี่ยนกันได้แต่ว่าอย่างน้อยคุณเริ่มคิดในทิศทางนั้นแล้วบอกกับโลกว่า ตกลงฉันคือใครจงสร้างนิยามของตัวเองสร้างตำนานของตัวคุณเอง แล้วเราพบกันในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ